สวัสดีครับ พี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่าน ผมนายปรสิต เวทนาอาชีวะ บ้านเมืองของเราวันนี้จะเดินต่อไปในสภาพนี้ต่อไปอีกไม่ได้ พี่น้องประชาชนเดือดร้อน เครียดกังวลว่าจะมีความรุนแรง วันนี้ไม่ใช่เวลามาโทษว่าเป็นความผิดของใคร เพราะทุกคนมีส่วนทำให้ประเทศของเรามาอยู่ตรงนี้ โดยเฉพาะผมและพรรคมหาวิบัติของผม ผมเคยเสนอหน้ามาแนะนำทางออก แต่เชื่อว่าสิ่งที่ผมแนะนำคงไม่เกิดขึ้น แต่ผมก็อยู่เฉยไม่ได้ครับ ผมอยากเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ปัญหา เพื่อหาคำตอบให้กับประเทศ อยากมาก อยากเป็นนายกจนตัวสั่น โทษโทษ เดี๋ยวตัดช่วงเมื่อกี้ออกนะครับ ผมอยากเห็นประเทศเดินหน้า เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ผมได้ขออนุญาตผบ.สูงสุดที่บ้านของผม นี่ก็คือเมียของผม เพื่อที่จะลงเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตย เพราะผมคิดว่ามันเป็นทางออกเดียว เพราะเมื่อชุมนุมข้างถนนไม่ได้ทำให้ผมเป็นนายก ทหารก็ไม่ออกมาปฏิวัติสักที ขอโอกาสผมทำงานครับ อย่าเพิ่งปฏิเสธการทำงานของผม อย่าเพิ่งด่าผม อย่าเพิ่งสาปแช่งผม ให้โอกาสผมและที่สำคัญที่สุดครับ ขอโอกาสเชิญชวนให้ทุกฝ่ายให้โอกาสกับประเทศของเรา ขอบคุณครับ